กระถางปูนเศษผ้าใครๆก็ทำได้ แต่อย่าทำถ้ายังไม่รู้สิ่งต่อไปนี้ เพราะจะทำให้คุณผิดหวังกับการทำกระถางปูนเศษผ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตปูนปั้น Flower Pot and Plants สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปว่าด้วยเรื่องของกระถางปูนเศษผ้านะคะ เนื่องจากมีเพื่อนๆถามมาว่าทำไมผ้าไม่กินปูน เนื้อผ้าไม่จับปูน และป้านิตใช้ปูนอะไรในการปั้นกระถางปูนเศษผ้า หรือบางคนถามว่าป้านิตทำยังไงให้มันออกมาเป็นจีบสวยแบบนี้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ปูนไม่จับกับเนื้อผ้า เนื่องจากว่าเราอาจจะใช้ผ้าฝ้ายที่ผสมด้วยใยโพลีเอสเตอร์มากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ปูนไม่กินเนื้อผ้าได้เช่นเดียวกัน และปูนไม่กินเนื้อผ้าสาเหตุมาจากผสมน้ำมากเกินไป ก็จะทำให้ปูนเหลวไม่จับเนื้อผ้าได้เช่นเดียวกันนะคะป้านิตเคยบอกแล้วว่าการผสมปูนใช้น้ำปริมาณพอเหมาะกับเนื้อผ้า ใช้ปูนปริมาณพอเหมาะกับเนื้อผ้า เพราะว่าเนื้อผ้าแต่ละชนิดมันมีความหนาบางไม่เท่ากัน อันนี้เราจะต้องสังเกตนะคะว่าผ้าแบบไหนควรที่จะใช้ปูนเยอะขนาดไหน น้ำมากขนาดไหน แต่ที่แน่ๆคืออย่าให้เหลวหรือข้นจนเกินไปนะคะ อันดับต่อมาก็คือเรื่องของปูน ถามเยอะมากนะคะเกี่ยวกับการใช้ปูนว่าป้านิตใช้ปูนอะไร ป้านิตเคยทำคลิปออกมาแล้ว แล้วก็ตอบคอมเมนต์เยอะมากนะคะ ป้านิต ใช้ปูนผสมเสร็จ และ ปูนผสมเสร็จที่ป้านิตใช้ในอเมริกา จะเป็น Quick Setting นะคะ นั่นก็คือ ปูนผสมเสร็จแบบแห้งเร็วนั่นเองนะคะ ป้านิตไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยของเราจะมี แบบไหนนะคะ ก็ลองไปถามที่ร้านค้าดูนะคะ ส่วน ที่ถามว่า แล้วทำยังไงถึงจะให้มันเป็นจีบสวยเหมือนอย่างป้านิต ก็ ขึ้นอยู่กับแบบพิมพ์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการจับจีบของเรานั่นเองนะคะ เราอยากจะให้จีบ เป็นแบบไหนเราก็จับจีบแบบนั้นนะคะ หากเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยประการใดก็ ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่าง ป้านิตจะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ